ถ้าตีตาย5ตัวก็นับหนึ่ง
เดี๋ยวนะฟังผมก่อน
ครับผม
อ่ะโอเค คือจะเล่นแบบ นับแต้มถูกไหมวันหนึ่งเล่นกี่วิน อ่ะฝั่งนี้เสนอมาก่อนคุณจะเล่นแบบไหน สุดดำ
ได้ยินไหม
อ่าสุดกลมพูดก่อน
นี่นะ
มันมีให้เลือกก็คือมีวอลจบกับมีเป็นนับแต้มใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
แล้วนับแต้มนี่คือจะจบยังไงอ่ะ
นับแต้มคือการเล่นวอลเนี่ยว่าตกลงกันว่าวันนี้จะเล่นกี่ fight กี่ fight วันนี้เราเล่นกี่ fight เราก็นับ fight ไป แต่ก็คือไม่มี war จบนะ
วอจบเล่น3วันนับแต้มรัวๆเอ้ยเล่น2วันนับแต้มทั้งหมดครับ แล้วก็วันที่3เขาอยากวอจบไหมอ่ะ วันที่3วอจบ
นับแต้มหมายถึงสมมติครบ10ก็พอแล้วครับหรือยังไงอ่ะ
ก็คือวันหนึ่งตกลงกันว่าจะเล่นกี่ win สมมุติว่าวันนี้
เล่นได้เรื่อยๆครับยันตั้งแต่3 ทุ่มถึงตี 3ครับ
งั้นผมว่าอันนี้มาวอจบไปละ
งั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
ไม่ต้อง
เดี๋ยววอจบเป็นวันที่3แล้วกันคุณโอเคไหม
เล่น story ไปเลยไม่ต้องนับแต้มแล้วก็วอจบวันสุดท้ายโอเคไหม
ถูกต้องอย่างที่เจ๊พูด เพราะว่าที่ถ้า
มันก็ต้องอยู่ในประเทศตลอดครับถ้าไม่งั้นก็ BK ครับ
งั้นถ้าเกิดว่างั้น เอางี้ถ้าเกิดกลัวการมันเป็นกลัวมันเป็น breaking story งั้นถ้าเกิดว่า เนี่ยในช่วงเวลาที่มี story อย่างเงี้ยฝั่งเนี้ยถ้าเกิดว่ามาไม่ครบไม่ถึง7คน นั่นคือ breaking story นะถ้าอยู่ในช่วงเวลา
ใช่เนี่ยจะเอางี้ดีกว่าถ้าอีกฝ่ายอยู่ในเมืองอ่ะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งโพสต์ทวิตหาถ้าไม่ตอบแต่อยู่ในเมืองอ่ะ คือเนี่ยเจ๊ก็เอาไปเลยว่าเป็นว่าอะไรแบบนี้ดีกว่าถ้าเขาหลบไงถ้าเขาหลบ อ่ะอยู่ในเมืองเขาแบบเขาสู้ไม่ได้เขารู้สู้ไม่ได้หลบอยู่ในเมืองอ่ะอันนี้ผมต้องมองฝั่งผมด้วยผมอาจจะมาน้อยก็ได้ หลบอยู่ในเมืองผมสู้ไม่ได้ผมหลบอีกฝ่ายโพสต์หาผมก็ต้องโพสต์ตอบรับถูกไหม จะได้ไม่ต้องปล่อยให้อีกฝ่ายรอเกอร์ถูกปะ
อันนี้ก็อยู่ที่พวกคุณตกลงกัน
คุณโอเคไหมถ้าแบบเนี้ย
ว่าไงพี่
โอเคครับแล้วก็วันหนึ่งจำกัดไฟไหมครับเท่าไหร่
ตอนวันหนึ่งไม่ไฟตีได้เรื่อยๆ3 ทุ่มยันตี 3ครับโอเคไหม นับไปเรื่อยๆว่าใครได้เยอะสุด1วัน
ขั้นต่ำหมายถึง
ขั้นต่ำ
มากกว่า5อยู่แล้วครับ
โอเคครับ
โอเคไหม
เรื่องเวลาผม
ว่ามาเลยว่ามาเลยเดี๋ยวตกลงกันครับ
ขอเป็น 4 ทุ่มครึ่งถึงตี 1:30ได้ไหมครับ
4 ทุ่มครึ่งมันจะกระชับไปไหมอะ
พี่ดีนิดถ้าพี่ไปคุย
ถึงตี 2ก็ได้ครับ 4 ทุ่มครึ่งถึงตี 2
ได้ผมให้เลยนะ
ที่แรกฝั่งนี้บอกว่ากี่โมงนะฝั่งดำว่ากี่โมง
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มฝั่งนั้น 4 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มคือเริ่มได้เลย
ตรงกลางไหมตรงกลางไหม3 ทุ่มครึ่ง
คอมแบทปล่อยฉลามผมหมดอะ
ถ้า 3 ทุ่มเขาไม่ไหวก็เลื่อนให้มานิดนึงถ้าเขาบอกว่าฝั่ง
จริงผมจะต่อเขาว่า2 ทุ่มครึ่งได้แต่เขาต่อขอ3 ทุ่มได้ไหมอ่ะพูดกันตรงๆเลย3 ทุ่มครึ่งเหรอ
ไม่พี่บอก3 ทุ่มครึ่งจบตี 2ก็ได้
3 ทุ่มครึ่ง
โอเคป่ะล่ะ
3 ทุ่มครึ่งได้ครับ3 ทุ่มครึ่งได้
3 ทุ่มครึ่งจบตีจบเท่าไหร่พูดมา
จบตี 2ก็ได้ครับ
ตี 2โอเคขั้นต่ำคือ5 win ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขั้นต่ำคือ5 win ไม่ต้องมีขั้นต่ำมาตีไม่เรื่อยๆไหม วันนี้
เริ่มวันนี้ไหมคะหรือว่า
เริ่มวันนี้3 ทุ่มครับ
เริ่มวันนี้ได้ครับ
วันนี้ 3 ทุ่มครับ
งั้นผมสรุปนะก็คือ story ของ
3 ทุ่มครึ่งอ๋อ
story เริ่ม สามทุ่มครึ่ง ถึงตีสองถูกไหม
ครับผม
เล่นแบบเรื่อยๆไม่มีนับ win war จบวันสุดท้ายจะเล่นกันทั้งหมดกี่
นับ win เจ้นับ win ว่าใครได้เยอะสุดแต่ขั้นต่ำคือ5 win ตีไปเรื่อยๆอ่ะเจ้
แล้วมันนับไปทำไมครับในเมื่อสุดท้ายก็ว่าจบ
ไม่ ในเมื่อมันสุดท้ายก็ war จบไม่ต้องนับ win ก็ได้
อะไรนะ
อันนั้นแต้มไม่ก็คือนับ win ไปก็ไม่มีผลเพราะว่าสุดท้ายคุณ
ชวนอะไร
war จบถูกไหมถ้าคุณเล่น war จบก็คือแต้มไม่มีผลแล้ว
ไม่ชวนใครชวนเองเหรอ
ก็
ว่าใครได้เยอะสุด
ไม่ครับก็วอจบไปเลยครับจะได้จบเลยไม่ต้องมานับวงนับวิน
เสียงดังว่ะ ฟังไม่ขึ้นเรื่อง
ก็เนี่ยเล่น story ไปเลยเล่น story ไปไม่ต้องนับแต้มสุดท้ายคุณต้องมา war จบอยู่ดีวัน war จบคุณก็ไม่คุณวัน war จบคุณก็ต้องมานับ win กันอยู่ดีเหมือนคุณตกลงกันว่าวัน war จบเล่น10 win นะใครได้แบบ win เยอะกว่าคนนั้นก็ชนะไปถูกไหม โอเคเปล่า โอเคไหมฝั่งนี้
แป๊บนึงนะครับ
อืม
แป๊บนึงนะครับจะขอแป๊บนึง
ครับผม ไม่ครับเพราะว่าสุดท้ายยังไงถ้าพ้นหาก็ต้องตอบไม่ใช่เหรอครับถ้าอยู่ในเมืองอ่ะ
ถูกต้องครับคนหา
ใช่มันก็
ใช่ครับ
ก็ต้องตอบ
ต้องตอบ
ถึงจะแอบก็จริงก็ต้องตอบอยู่ดี
แล้วมัน
เพราะ
ถ่ายรูปลงทวิต
ยังไงมันก็เต็มที่
ฉะนั้น
ให้รู้กัน
อยู่ดีครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ต้องนับวินก็ได้
ผมขอหลักๆคือต้องถ่ายรูปให้รู้ คุณก็ต้องรู้นะสมมติฝั่งผมหนีคุณก็ต้องถ่ายรูปคุณจะได้ตามตัวได้ถูกปะ
เอางั้นดีกว่าเอางี้ดีกว่าก็คือถ้าเกิดเป็นไฟล์แรกอ่ะผมขอเป็นคน
เล่นกันแบบเข้าใจกัน
นัดสถานที่ให้พวกคุณและหลังจากนี้ใครเป็นคนชนะฝั่งนั้นเป็นคนยืนถ่ายรูปและอีกฝั่งต้องไปตามหาโอเคไหม
ตามก็ได้เจอที่ไหนก็เอาที่นั่นได้ประมาณนั้น
อย่างนี้เอาได้ไหม
เล่น
ไม่แต่เขาไปหาคุณอยู่ดีแหละแต่มันมี cooldown นะอาจจะให้มันมี
แล้ว แล้ว
cooldown ไหม
โคดาว10 นาที
15 นาทีก็ได้ครับ
10 นาทีครับขอ
อ่า
10 นาทีได้ไหม
ผม
15 นาที
เอางี้ได้ไหมครับถ้าสมมติอยู่ในเมืองก็10 นาทีถ้าสมมติไปเล่นนอกเมืองอย่างนี้ก็15ได้ไหมครับ
ได้จะได้มีเวลา reset ตัวเองด้วยโอเคไหม ถ้าเกิดนอกเมืองไปเล่นแถวโรงไฟฟ้าหรือนอกเมืองที่เป็นเลเบลหรือเป็นอะไรเงี้ยก็คือ15 นาทีแต่ถ้าในเมืองคือ10 นาที
แล้ว อันนี้เล่นตัวหลุดได้ปะครับ
เล่นได้ตัวหลุดนับหนึ่ง win คือ5แต่คุณไม่ได้บอกว่าคุณบอกว่าคุณไม่นับนี่ คือตัวหลุดก็ถ้าจะตีก็ตีได้เลย
ก็ ก็เล่นตามตัวหลุดก็ได้ครับ
โอเคได้ตามตัวหลุดก็ได้
ก็แต่มันก็ไม่ได้นับวินอยู่แล้วครับสุดท้ายไม่ได้นับวินอยู่แล้วเนี่ย
โอเคครับผมตามตัวหลุดได้ครับโอเคตกลงกันแล้วนะ
ใช่ ผมจะสรุปนะนี่คือตกลงกันแล้วหมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็จำนวนคนเข้าที่ลงทะเบียนหลังจากวันนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับเท่าไหนเท่านั้นครับ
ก็คือ
ไม่มีเพิ่ม
มี story แล้วไม่สามารถเพิ่มคนได้นะ
ใช่ครับผม
ได้ครับได้
ถ้าจะเพิ่มคนต้องเพิ่มก่อนมี story
เพิ่มก่อนหน้านี้อีก8 นาทีเนี่ย
ครับผมส่งรายชื่อไปแล้วครับ
ส่งรายชื่อได้เลย ได้ครับแล้วก็ผมขอพูดหน่อยเรื่อง
ครับผม
เคอร์ฟิวกับตำรวจ ไม่คือถ้าเกิดตำรวจเข้ามาระงับเหตุหรืออะไรเงี้ย ขอความกรุณาให้ฟังตำรวจด้วยและห้ามมีการฆ่าตำรวจ ถ้าเกิดว่ามีแบบไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรเงี้ยก็คุยกันกับตำรวจหน้างานได้เลย
ก็ต้องขอโทษเขาถูกปะ
ต้องคุยกับตำรวจหน้างานแต่ผมไม่อนุญาตให้ฆ่าตำรวจหรือว่าอะไรประมาณนั้น
โอเคได้ครับ
ส่วนเรื่อง story ผมจะประกาศอีกที อันนี้ไม่มีเดิมพันใช่ไหมคะ ก็คือ story เฉย
อาวุธแร20ชิ้นครับ
ๆหืม
อาวุธแร20ชิ้น นายกลบทิ้งแชร์หน้าจอครับ
อาวุธแรง20 ชิ้นคือยังไง
อาวุธแรในตัวทั้งหมดครับรวมกันในแก๊งให้ได้20ชิ้นครับ
แล้วก็ลบไป
แล้วก็ลบครับ
อาวุธแรงนี่คืออะไรอะครับ
ก็เข้าที่มันเป็นสีม่วงครับลบให้หมดเลยครับ20ชิ้นคุณเอามาก็ได้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้นายกจัดการให้นายกเขารู้อยู่
อืม
พวกผมไม่น่ามีถึงมั้งครับ
20ชิ้นอ่ะ
ผมก็พูดเล่นใหม่นะผมก็เพิ่งมา ไม่ถึงเรามั้งครับ
ผมขอเดิมพันแค่นั้นแหละครับอาวุธ20ชิ้น
มันอยู่ที่เราตกลง ถ้าเราแบบไม่ไหว หรือว่า
ต่อรองได้ครับคุณต่อรองได้
มันเกินไปหรือเปล่า
อืม ผมขอเพนได้ไหมครับขอเป็นเพนดีกว่าจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่า
จ่ายเป็นเพนแทน เออ อันนี้ผมเห็นด้วย ก็คือเพนกี่ร้อยอันกี่อันก็ว่ากันไปว่าถ้าเกิดว่าคุณแพ้เขาคุณก็ต้องเอาเพนให้เขา อะไรประมาณนั้น
เท่าไหร่ครับ
1,300ครับ
เท่าไหร่นะ
1,300ครับ
ตกลงกันที่เพน1,300ขวดถูกไหมถ้าใครแพ้ต้องจ่ายเพน1,300 ขวดถูกไหม
ครับผม ใช่ครับจะจ่ายเป็นเพนหรือว่าจ่ายเป็นเงินส่วนต่างก็ได้ครับ
โห
อืม
ไอ้สมมติคุณค้าเพนไม่ทันปุ๊บคุณก็เอาเงินไปซื้อสิครับ
หนึ่ง โอเคงั้นเอาขอต่อรองเป็น1,000ขวด โอเคไหม เอาขออาวุธด้วยอย่างน้อยขออาวุธด้วย10ชิ้นก็ได้คุณต่อรองมาคุณบอกเพน
อย่าเล่น
ครึ่งครึ่งปะล่ะ
1,300 ขวดผม
อาวุธเลยอาวุธมันเป็น
พี่ครึ่งครึ่งปะล่ะครึ่งครึ่งปะล่ะ
ครึ่งไม่ละคือ
เออครึ่งก็แบบว่าอาวุธครึ่งหนึ่งแล้วก็เพนครึ่งไง
ไม่ครับถ้าสมมติฝั่งผมแพ้ปุ๊บผมก็โดนลบแล้วก็ไม่มีไปแข่งถูกต้องไหมครับถ้าฝั่งคุณโดนลบคุณก็ไม่มี
มัน
ทรัพยากรก็ต้องเติมครับต้องเติมครับ
ไปแข่ง
ต้องเติมครับ ถ้าผมแพ้คุณก็รู้นี่ผมแพ้ผมก็โดนลบเหมือนกัน
แล้ว ผมเพิ่งมาแล้วคุณคิดว่าผมจะมีครบไหมครับ20 ชิ้น
ผมก็ไม่น่าจะมีครบแต่ผมต้องหาเปิดแชร์กระชายให้ได้เยอะที่สุดครับ
แล้วคุณเสนอมาทำไมครับ
ก็ผมว่าผมทำได้ครับ
เอาเดี๋ยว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 
ผมว่าผมทำได้ครับ20ชิ้นอะ
ถ้าผมทำไม่ได้ไงครับมันเยอะเกินไปครับ
ก็คุณต่อรองมาเลยคุณ10ชิ้นก็ได้คุณก็ว่ากันไป5ชิ้นก็ได้ครับแล้วแต่คุณต่อรองมันอยู่ที่คุณนะครับ ผมไม่ได้ว่าเห็นแก่ตัวครับให้คุณต่อรองได้ครับ เพน1,300ขวดคุณผมก็ต่อรองเหลือพันขวด ถูกปะ
แต่ผมว่าเพนมันคุ้มกว่าเพราะอาวุธคุณลบไปแล้วผมได้อะไรอ่ะ
ลบไปได้อะไรอ่ะก็มันก็มีเหตุผลที่ผมต้องทำแบบนั้นนะครับ ผมมีเหตุผลของผมอ่ะ
ทำไมครับในบอกผมได้ไหมอะเพื่อผมเข้าใจ
ผมไม่ขอบอกแล้วกันครับผมมีเหตุผลของผมที่ผมต้องทำแบบนั้น
ถ้างั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลบอาวุธคุณแล้วผมได้อะไรอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับผมอ่ะ
ไม่ประโยชน์อะไรผมก็ไม่มีอาวุธเล่นกันนะครับ ผมก็ไม่จะไปตีแก๊งอื่นต่อครับเพราะว่าอาวุธผมโดนลบกันไปเยอะครับผมว่าไม่สามารถไปเปิด story แก๊งอื่นได้ครับ
แล้ว มันแล้วผมแล้วคุณต้องไปตีกับแก๊งอื่นต่อแล้วครับแล้วผมต้องไปตีกับแก๊งอื่นต่อ
มันก็อีกแบบหนึ่งครับแล้วแต่คุณคิดนะครับ คุณไม่อยากให้ลบเพราะอะไรพูดมาเลย
ก็เพราะว่ามันอาจจะต้องใช้แข่งครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณชนะ อ้าว
ไม่ผมไม่ได้คิดว่าชนะครับมันมีโอกาส50-50อยู่แล้ว
ผมก็คิดเหมือนกันถ้าผมโดนผมก็โดนหมดเลยนะ ผมพูดก่อน
เอาถ้างั้นก็ไม่ต้องลบครับจบ
ก็ผมอยากเสี่ยงแบบเนี้ยคุณคิดว่าไงอะ
การเสี่ยงของคุณมันไม่คุ้มกับพวกผมครับ
ถ้าผมอยากชนะโปรลีกผมก็ต้องเติมเพิ่มถูกปะเพื่อสุ่มอาวุธอะ ถูกไหมอะ
มันก็ไม่จำเป็นต้องเติมไหมครับ
สำหรับผมมันก็ไม่ได้ยากครับ
ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ฝีมือมากกว่า ไม่น่าเกี่ยวกับอาวุธ
ก็คุณยอมรับอะไรที่ผมเสนอไปครับ ครับมันอยู่ที่ฝีมือคุณที่คุณเหมือนที่คุณบอกครับ
ไอ้ผมไม่ได้เสนอครับผมไม่ได้มั่นใจแล้วครับผมเลยบอกว่าไม่เอา
ก็ผมเสนอไปครับคุณรับไหมอะ
ไม่ครับ
กี่ชิ้นนะคุณต่อรองได้กี่ชิ้นคุณพูดมาดีกว่า
ผมจะเอาเพน 1,300ครับ
หรือว่าไม่เอาเลย ผมขอ5ทั้ง3อะ ของที่เป็นแรมีขวาน
ฮะ
switchblade machete แต่ของทองไม่เกี่ยวครับของแรงอย่างเดียวที่เป็นสีม่วงครับที่สุ่มได้ครับ
อ๋อที่เป็นสีม่วงที่เป็นพวกอาวุธม่วง
ใช่ครับอาวุธสีม่วงถูกต้อง
ตำรวจเก่าไง
น่าจะมีเยอะมากคนหนึ่งน่าจะมีประมาณ3ชิ้นอะ2ชิ้นอะ คนหนึ่งอะ
โอ้ไม่ถึงครับบางคนยังไม่มีแล้ว
เนี่ยตอนนี้ผมไม่มีผมมีแค่ผมคนเดียวมีอาวุธ3ชิ้นเลยแค่นั้นผมเนี่ย คนเดียวผมมีแค่คนเดียว คือผมถ้าผมคิดว่าจะแพ้ผมก็ต้องหาอาวุธหาอะไรมาเพิ่มให้ได้อะ20ชิ้นอะ
แต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับแก๊งผมเลยครับการลบอาวุธอะ
แต่ผมก็คุณต่อรอง5 ชิ้นอะคุณ5ชิ้นคุณไหวไหม
เอางี้ไหมเอางี้ไหมถ้าเกิดเปลี่ยนจากลบอาวุธอะเป็นกิฟอาวุธให้อีกฝั่งแทนอะผมกิฟให้เลย
ชิ้นไหวไหม
ถ้าเป็นแบบเนี้ยคุณคิดว่าไง
เอ่อคือผมไม่อยากได้อาวุธนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเรื่องอาวุธเอา
ผมก็ไม่อยากได้อาวุธเหมือนกันครับ
งั้นก็ไม่ต้องเล่นเรื่องอาวุธ
ถ้างั้นก็ไม่ต้อง
ก็ผมไม่ได้บอกว่าเอามาให้ผมนะผมบอกให้ลบครับ
ไหม
คุณก็น่าจะเข้าใจนะ
ก็เหมือนอยากเล่นหายอ่ะเข้าใจปะ
คือเหมือนว่าตัดทรัพยากรอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อไม่ให้ไปเปิด
มันตอบ
story อื่นนะครับเข้าใจไหมครับ
เราตัดทรัพยากรอย่างอื่นที่เป็นเพนเป็นเงินไหม
เพนก็เพนละ1,000
แล้ว
ขวดนะครับ
แป๊บนึงนะครับนายกถ้าสมมติผมขอเรื่องลบอาวุธนี่เป็นหลังแข่งได้ไหมครับ
ไปเปิดธนาคาร
อ่า
ไปธนาคารอีสัตว์โง่
ฝั่งนู้นว่าไง เขาจะลบแต่ต่อเมื่อก็คือแข่งเสร็จเขาจะลบ
ไม่ครับ
กูบอกว่าพากูไปธนาคารอี
ถ้างั้นเพน1,300แล้วก็ลบอาวุธก็ได้ครับ5ชิ้น
ลบอาวุธ10ชิ้นถ้าเป็น300ขวด1,300ขวดขอเป็น10ชิ้นโอเคไหม ต่อรองไปคุณต่อรองผมไง
ถ้าสมมติผมมีไม่ถึงล่ะครับถ้าให้นายกดูแล้วผมมีไม่ถึงก็คือลบตามเท่าที่มีใช่ไหมครับ
คือ3วันที่เราวอกันอย่างน้อยคุณต้องมีเพิ่มแน่นอนผมรับประกันได้คุณมีเพิ่มแน่นอน
กาชาฟรีก็มีครับ
ใช่กาชามีกาชาหลายอย่างครับ
ไม่ผมไม่ได้ถามว่าผมจะมีเพิ่มหรือเปล่าครับคือผมถามว่าถ้าสมมติผมมีไม่พอถ้านายกเช็คแล้ว
มีไม่พอสำหรับตอนนี้คุณอาจจะมีไม่พอไง
อ่ะเอางี้งั้นเป็นอาวุธ5ชิ้นกับเพนพันขวดโอเคไหม
ถูกต้องผมเอาแค่นั้น ผมอยากได้แค่นั้น
เอาแล้วทำไมเพิ่มเพนเป็น1,300แล้วลบอาวุธเท่าเดิมไม่ได้ล่ะครับ
ไม่เอาครับผมไม่เอาเพน1,000ครับ
ก็ดีลดีลอ่ะคนละครึ่งอ่ะ ก็โอเคแล้วนี่
เนี่ยก็เนี่ยผมหาข้อเสนอตรงกลาง
ใช่ครับ
อืมก็
ให้แล้ว
ใช่ตรงกลางแล้วตรงเนี้ย
ตรงกลางแล้วอ่ะผมก็ตรงกลางแล้วนะ
ผมเสนอไป 20อ่ะคุณต่อเหลือ5 คุณเสนอมา 1,300 ผมต่อเหลือ1,000อ่ะ
คุณเสนอ10 ครับ คุณเสนอ10
20ครับ
ผมเสนอไป20นะ
ลบยี่เอ้ยลบ10ไม่ใช่เหรอครับเมื่อกี้
-5ครับ-5เพนพันขวดครับ
อ๋ออันนี้มั่วแล้วครับ
ฮะ
ไม่เอางี้เมื่อกี้เขาเสนอมาตั้งแต่ทีแรกเลยเขาจะขอลบอาวุธอะที่10แล้วทีนี้ก็คุยกันไปคุณมาว่า10
เบอร์อะไร
แล้วทีเนี้ยมาบอกว่าแล้วฝั่งคุณก็เสนอไปว่าขอเป็นเพน1,300ขวด เขาก็เลยขอลดจากเพน1,300ขวดเป็น1,000แล้วอาวุธอะลดเหลือ5ชิ้น ลบ
อืมแป๊บนึงนะครับ ถ้าสมมุติ เพน1,300กับลบอาวุธ10ชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ถ้าเอาเพน1,300อะลบอาวุธ10ชิ้นครับ
ถ้าผมมีไม่ครบ10ชิ้นก็ต้องไปเปิดเพิ่มใช่ป่ะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าสมมุติผมไม่มีวันจ่ายสุดท้ายแล้วมันมีโควต้าให้ผมกี่วันอ่ะ
ต้ากี่วันคือ3วันครับโควต้าคุณ3วันโอเคไหม
จบ story ไหมครับ
คุณรับได้ไหม ดิวกันครับผมไม่ยากครับ
หมายถึงหลังจากจบ
ขอมาเลย
story ใช่ไหมครับหรือยังไง
จบ story ลบเสร็จปุ๊บถ้าไม่พอยังไงก็ให้เวลา3วันครับมาคุยกันแต่เรื่องเพนขอเลยนะถ้าจบ
ได้ครับ
story อะจ่ายเลยนะเพนอะขอเพนเป็นหลักๆก่อนนะ จบ story ปุ๊บให้เวลาวันหนึ่งหาเพนมาจ่ายครับประมาณนั้นเดี๋ยวก็หามาจ่ายคุณได้คุณก็หามาจ่ายผมได้
อืม ขอสองได้ไหมครับ ผมขอสองได้ไหมเพราะว่าผมก็เพิ่งมา
2ได้ไหมคือ
ก็2 วันเนี่ยครับ เวลา2 วัน
อะไรนะ
หลังจบ story
2วันเหรอ
หลังจากจบ story 2 วันครับถ้าผมไม่มี
เวลา story นายมีเยอะอยู่เพราะเราเล่นกันตั้ง3 ทุ่มนายก็คิดดิ3 ทุ่มจบแค่ตี 2เองเล่นกันแค่ 5 ชั่วโมงเองมั้ง
ไม่ พูดถึงว่าหลังจบ story หรือว่าจบอะไรเงี้ยเขา
อ่าบางคนมันไม่ได้มีเวลาพอครับ
ผมก็เข้าใจผมเข้าใจ
ขอเวลา 2 วันได้ไหม
ขอเวลา2วันเหรอ
ใช่2 วันที่จะหา
ใช่ครับ
2วันโฟนว่าโฟน
ทรัพยากรคืนให้
คือถ้ามีก่อนผมก็จ่ายก่อนนะครับถ้ามีหลังก็จ่ายหลัง
ว่าไงโฟนว่าไง
ถ้ามีพร้อมเขาก็จ่ายเลยแต่ถ้ามันไม่ครบเขาอาจจะต้องไปฟาร์มมาให้
ผมเข้าใจแต่เพื่อฟังผมไม่พอด้วยผมก็ต้องดูด้วยข้อนี้ถูกปะ
เราก็ต้องให้เวลาทั้งคู่ใช่ไหมก็คือน่ะ 2 วันหลังจบ
เราก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วย ถูกต้องครับ
story ให้เวลา2 วันเพื่อที่หาของจ่าย
ครับผม
ถูกไหม
ครับผม iPhone 2วันนะโฟนโอเคไหม โอเคนะ
โอทุกคนตกลงโอเคแล้วใช่ไหมผมจะได้พูดเทียว
2วันแล้วก็เรื่องการ
ครับผม
อ่าพูดให้จบ
บัมหาเรื่องการบัมรถบัมอะไรถ้าจะลงแนะนำบอกให้บอกว่าลงก่อนแต่อย่าเพิ่งลงเลยนะ
เรื่อง
แต่ถ้าเห็นอีกฝั่งหนึ่งลงรถแล้วห้ามบังต่อโอเคไหมเกิดมีคนตกรถหรือเขาตกรถเข็มขัดไม่รัดฝั่งนู้นตกรถแล้วคือบัมต่อไม่ได้
แนะนำ ใช่โอเค ใช่ห้ามบัมต่อห้ามโดนคนอ่ะโดนคนก็มีสิทธิ์
โอเค
ได้ครับไม่ได้บายครับ
ที่ หรือว่าขอโทษขอพายอะไรกันก็ว่าไป
อืม อืม
ถ้าผิดจริงๆถ้าเขาไม่ได้อะไรตั้งใจจริงๆอ่ะมันก็ต้องให้อภัย
มีเรื่องอื่นอีกไหมที่ต้องพูด
บัฟครับ ฝั่งนู้นยังไงครับ
บัฟ ตกลงเลยครับตกลงกันเลยจะ toxic 100หรืออะไร
เอาคุณเสนอมาก่อนก็ได้ฝั่งนู้นนะฝั่งสูทดำอ่ะ
นะครับ
เรื่อง toxic อะเรื่อง
เอ่อ
toxic อะเรื่องบัฟอะ
จะเล่นยังไงครับเรื่องบัฟ
toxic เต็มที่ยกเว้นพ่อแม่ครับ จบแค่นั้นครับ